สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC บ่าวตึงปทุมราชเบิดสุขุสุคนครับ มาพ้อกับบ่าวตึงกับบรรยากาศช่วงแลงครับเมื่อนี้ครับ มาเบิงงัวท้องครับ ท้อง6 เดือนครับพี่น้องครับกับพ่อท้องแดงครับ วันที่27ครบ6 เดือนเต็มครับ ตัวนี้ท้ายสูง133ครับพี่น้องครับ ประกันท้องครับท้อง100%ครับตัวนี้ครับหัวหลุนธรรมชาติครับ ไผมากงวดลักษณะนี้ครับ บ่มีเขาตั้งแต่กำเนิดครับตัวนี้ครับ งวดสดๆครับ ลูกสองในท้องครับพี่น้องครับ เพศสีดำครับโค่นหางใหญ่ๆครับพี่น้องครับ เงาหางแมงป่องอีกแล้วครับพี่น้องครับเบิ่งครับโค่นหางครับ เล็บงามครับเล็บหนาเล็บหลังงามครับ นมสีเต้าครับ บรรยากาศ5 โมงใกล้จะ6 โมงครับพี่น้องครับ ทางปทุมราชกับฝนแลนมากข้าวเดียวครับ แดดเป็นแดดครับพี่น้องครับ ช่วงเว้นนะครับ ตอนนี้ค่ำแล้วครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงแรงๆครับ ใกล้จะ6 โมงแรงแล้วครับ 48,000ครับงวดตัวนี้ครับ ทองก็พอทองแดงครับ6 เดือนครับ สนใจครับงวดเชื่องๆครับเอาไปเลี้ยงครับไปเปิดฟาร์มใหม่ครับพี่น้องครับ เฮ็ดฟาร์มใหม่เฮ็ดคอกใหม่ครับ อยากได้งัวแม่พันธุ์แม่บอกครับหูหูเชื่องๆครับ ใครชื่นชอบงัวหัวหลุนครับพี่น้องครับหรือว่างัวบ่มีเขานั่นเองครับ เม็ดสีดีครับพี่น้องครับ เบิ่งหน้าตาครับพี่น้องครับหน้าตาเพิ่นครับ งัวสดๆครับพี่น้องครับงัวประกันท้องครับ อยู่บ้านนาหวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ บรรยากาศช่วงแรงๆครับ ใครสนใจครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับตลอด24ชั่วโมงครับค่ำคืนนี้ครับ 48,000 ครับพี่น้องครับไกลๆโทรมาได้ครับ งัวแบบสดๆเลยครับนี่ครับสมพอดีๆมาเลยครับเจ้าทองแดงครับ ท่านใดมักงัวบ่มีเขาครับพี่น้องครับ จัดไปเลยครับตัวนี้ครับทองอีกอย่างดีครับพี่น้องครับ เชื่องครับหูครับงัวทองตัวนี้ครับ หูแห้งครับจับได้บายได้ครับไม่มีปัญหาหยังครับ 48,000 ครับงัวเชื่องครับประกันทองอย่างดีครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวตึ๋งขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ค่ำแล้วครับ สวัสดีครับผม